Si diaan, nampaknya nyukuran si diaan, kini nampi ehn lah, taw taw kiri dulu, hmm, dukin jut jut nampi ehn. Umphik ehn. Oh, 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 angkatai boh, boleh tak? Dah. Dah leh. Đại lâu Cái bé lâu đi hả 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 mommy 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 rồi mommy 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 Đại mommy oh, oh. oh, mommy <cười củanelle> หยัดเองพี่น้อมาหงัดเองวดเทือกลวดเืกอืมสีเดืนอ,น,น,ดพน,อนพี่น้อยอ่ะ่นสีเดือนกินนเองแหละต่อตขีดอืมดูจินจุดๆพี่น้อยอมือมจับออกเลยยาแทนตา Quát mặt mà nó đau. A dáng cái hả? A à hả cái dáng lúc. cái dáng lúc. nhà dáng lúc. cái nông lúc. A nhúc nhúc A dáng lúc. A bồ lúc. nhà dáng lúc. A dáng lúc. A dáng lúc. A dáng hàng Thả tội đi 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 này đi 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 à. ừ, đủ này, Pù, bù, đủ, này. đi Nhúc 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 đi đi nhúc Nhúc đi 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 Chấp ta chấp chấp ừ. Nó nó ta không không Alo Alo hả ta Hoi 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 hơi hoi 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 hả hoi Alo hoi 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 xe hoi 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 hủ อาดาอัโตดุกาไก่นี่ทหุข้ามเท้เนอยกนี่ลสัสดีพี่นกอาดาวอัลตกินอันหูข้ามนี่หุข้ามนี่นี่อาาัลตนี่ไปดีพี่นกมึงสไปดีหมดนะดูมือเป็ไปดี đụn mê rồi quả à, nó tôi đụn mê rồi đâu eh? à. cho gì phụ luôn mà cho gì phụ vậy

เราเหมยไ,ไปเจขอข<ป>ึ <c oughs> ้น<า>น,นี่นไดนึงเจอะจันเหมยไป้วังติดนะเงขึ้นกับปินบอ เดอไดแล้วแล้ว่เกวเก่ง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 เก่เก่งเก่งเกเกเก่งเก่งเเว่กเง กินมือพ่อไปกินมือลูกเอาตัวหัวงอนได้น่าครัวผึ่นเน่อย,ยเ้าหน่ายนะวอญญาณวันเฮ้ยก็คือวันนั้น,นหรอืม

ว่าน้ำปลาลูกนั่นว่านไหมฮะกาบกาบเป็ดขับน้ำในคอตาต้องแหนมน้ำในคอมีหอยปลาปูกราบกราบกราบเป็ดอาบน้ำในครูเรียบุญผัดปูเอาน้ำปลาลูกเอาตัวนี้นะว่านอางค์ไวเอาเตัวนี่นะ Ui! tôi! Nem tôi cho tôi sao. Mơ nắng sao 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 Thế bằng phê mà lúc, mà có lắm mà lúc Ôi, đi đi không bị dày, không bị dày, không bị không lại không thêm không lạ, không không lạ, không lạ, không bán, không không hẳn, không hẳn, không không เหมือนข้ามพานบ่ฮะออาเต่าเหมืนค้าพานบ่ะ่เหมบนค้าพานบ่ะมันอุ้ยปดชนเอะแคต่อมาไหนซิ่ิวิ่มไปกวามือสุอกอย่าง อะไรแต่กอันนั้นนประจักกองไม่เลยเสแล้วน่าปลูกอ่ะน่าปลูกอปอละไค่ละไค่ก็ยังเย้ะเลือดเห็นแล้วละซ่าเสยใจแล้วซึ้งโอ้ความเบือมาเด้อมาเด้อมาลอนย มเห็นโทรศัพท์เยบิแล้วออบิลาูปะอรนอนเด้อนอนเด้อบอหนีบิบิออมามานอนผอมนนนนอมมาอน อ <t> ้วนแน่นอนขนาดนี้อ่ะอังเกออังเกออังเกอเอโอ๊ยอะไรนะเออโอยดอังเกอเลยเอ้ยมาเลยอเคโอเ เอาละพี่น้องคลิลปหนเซเลอร์คอร์ลาเป็นสมิธเพลงอย่งเดิมไม่เกันหนักกินหนัก<บ>จุดจดีแน่นทุกคนพี่น้องสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับตัต้งโตไปละไายัก <c oughs> กินเลย